ดาวยูเรนัส ในภาษาไทย เรียกว่า ดาวมฤตยู มฤตยูแปลว่า ดาวแห่งความตาย ดาวยูเรนัสเป็นดาวเคราะห์ลำดับที่ เจ็ด จากดวงอาทิตย์ ในระบบสุริยะ เป็นดาวเคราะห์น้ำแข็งขนาดใหญ่ สีน้ำเงินอมเขียว ดาวเคราะห์ส่วนใหญ่ประกอบด้วยน้ำ แอมโมเนีย และมีเทน ในสถานะวิกฤตยิ่งยวด ซึ่งดาราศาสตร์เรียกว่า น้ำแข็งหรือสารระเหย ในชั้นบรรยากาศของดาวเคราะห์มีโครงสร้างเมฆเป็นชั้นๆ ที่ซับซ้อน ดาวยูเรนัสมีเส้นผ่านศูนย์กลางใหญ่เป็นอันดับ สาม และมีมวลมากเป็นอันดับ สี่ ในบรรดาดาวเคราะห์ในระบบสุริยะ โดยมีคาบการหมุนถอยหลัง สิบเจ็ด ชั่วโมง สิบสี่ นาที ซึ่งหมายความว่าในคาบการโคจรรอบดวงอาทิตย์ แปดสิบสี่ ปีของโลก ขั้วของดาวจะได้รับแสงอาทิตย์ต่อเนื่องประมาณ สี่สิบสอง ปี ตามด้วยความมืดต่อเนื่อง สี่สิบสอง ปี ค้นพบโดยวิลเลียม เฮอร์เชล วันที่ค้นพบ สิบสาม มีนาคม พศ สองพันสามร้อยยี่สิบสี่